ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านตอนที่ 5083 ถึง 5085 ในตอนนี้เย่เฉินเห็นว่าในใจของเซียวชูรันเขายังคงถือว่าเฟยเค็กซินเป็นเพื่อนมันเป็นเพียงช่องว่างขนาดใหญ่ในสถานะทางสังคมของทั้งสองทำให้เธอรู้สึกถอยกลับเล็กน้อยเย่เฉินเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีในใจของเขา ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับเย่เฉินเขาไม่ต้องการให้ภรรยาของเขาเข้าใกล้เฟยเค็กซินมากเกินไปหลังจากนี้ ในอีกด้านหนึ่งเฟยเค็กซินรู้ตัวตนของเขาแล้วและหากภรรยาของเขาเข้าใกล้เธอมากเกินไปเขามีแนวโน้มที่จะเปิดเผยเบาะแสตัวตนของเขา ในทางกลับกันเฟยเค็กซินฉลาดเกินไปในทางตรงกันข้ามเซี่ยวจุรันต่อหน้าเธอเหมือนนักเรียนประถมที่เผชิญหน้ากับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาคนหนึ่งฉลาดเกินไปอีกคนหนึ่งไร้เดียงสาเกินไปถ้าคนสองคนนี้กลายเป็นเพื่อนกันจริงๆทั้งสองฝ่ายจะเหนื่อยมากเพื่อที่จะประนีประนอมกัน ดังนั้นทั้งสองคนจึงรักษาสถานะปัจจุบันของพวกเขาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในความเห็นของเย่เฉิน ดังนั้นเย่เฉินจึงหันเหหัวข้อและถามเซี่ยวจุรัน ภรรยาพิธีซัมเรจอการศึกษาเริ่มตอนกลางคืนกี่โมง เซี่ยวจุรันกล่าวว่า พิธีเริ่มเวลา 5 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นในตอนบ่ายและเริ่มอย่างเป็นทางการเวลา 6 โมงเย็น เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า งั้นเรามารับกระเป๋าของเราตอนบ่ายกันเถอะ และเราสามารถขับรถไปนิวยอร์กตอนเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ได้ ดี เซี่ยวจุรันเห็นด้วยอย่างมีความสุขและพูดด้วยความตื่นเต้น มันนานมากแล้วตั้งแต่ฉันออกมาฉันคิดถึงบ้านจริงๆ พ่อของฉันสิ้นสุดการแลกเปลี่ยนเมื่อไม่กี่วันก่อนและกลับมาที่จินหลิงจากเกาหลีใต้และฉันไม่รู้ว่าเขาทำที่บ้านคนเดียวได้อย่างไรในทุกวันนี้เขาไม่สามารถทำอาหารได้และการกินคนเดียวเป็นปัญหา เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม การกินเป็นเรื่องเล็กน้อยมีโทรศัพท์มือถือในปีนี้ฉันไม่สามารถหิวได้ทุกที่และแม่ของฉันไม่อยู่บ้านพ่อของฉันคนเดียวอาจไม่มีความสุขมากบางทีฉันอาจจะยังตั้งตารอเราจะกลับไปในภายหลังสำหรับชายวัยกลางคนและผู้สูงอายุที่แต่งงานแล้วมันสะดวกสบายกว่าที่จะอยู่บ้านคนเดียว 2-3 วันมากกว่าที่จะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาสัก 2-3 วัน เซี่ยวจุรันอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ถ้าคุณต้องการพูดว่าตระกูลกูคุณต้องเป็นผู้หญิง คุณเห็นเมื่อเรามาถึงสหรัฐอเมริกาครั้งแรกพ่อของฉันยังไปเกาหลีใต้เพื่อแลกเปลี่ยนแม่ของฉันอยู่คนเดียวที่บ้านตามสิ่งที่คุณเพิ่งพูดเธอจะต้องสะดวกสบายและสะดวกสบายที่บ้านคนเดียวแต่เธอยังคงคิดถึงเราในใจของเธอดังนั้นเธอจึงมาที่สหรัฐอเมริกาเพื่อพบเรา เย่เฉินเป็นใบ้เล็กน้อยในทันทีและแอบกังวลในใจของเขาหม่าหลันมีเราอยู่ในใจของเขา ภรรยาที่ดีคุณไม่รู้จักแม่ของคุณดีพอเหตุผลที่แม่ของคุณมาที่สหรัฐอเมริกาก็คือเพื่อที่จะให้เธอไปกับคุณฉันวางแผนโครงการเล็กๆให้เธอใช้เงินทั้งหมดแต่ถ้าเธอมี100,000หรือ20,000ในมือของเธอรถเก๋งใหญ่8 คันเพื่อเชิญเธอเธอจะไม่มาที่สหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่สามารถบอกความจริงได้ดังนั้นเขาจึงพูดด้วยรอยยิ้มภรรยาคุณพูดถูกหรือแม่ของเรามีอารมณ์ เซียวจุรันกล่าวด้วยรอยยิ้มพรุ่งนี้เช้ากันเถอะและเราจะกลับบ้านในอีก10 ชั่วโมงจากนั้นวันที่ดีของพ่อของฉันจะสิ้นสุดลง ในขณะที่เซียวจุรันกำลังบรรจุกระเป๋าเดินทางของเขาเย่เชนมาที่ระเบียงของห้องชุดประธานาธิบดีและเรียกป้าหลี่ในแคนาดา ทันทีที่โทรศัพท์เชื่อมต่อป้าหลี่ก็โทรมาด้วยความเคารพที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์นายน้อย อัญประกาศคู่ เย่เฉินต้องการเกลี้ยกล่อมป้าหลี่ไม่ให้เรียกตัวเองว่าแต่หลังจากคิดถึงเรื่องนี้ในที่สุดเขาก็ยอมแพ้ฉันคิดเกี่ยวกับมัน เขารู้ว่าแม้ว่าเขาจะขอให้ป้าหลี่ไม่เรียกตัวเองว่านายน้อยแต่เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนความจริงที่ว่าในใจของป้าหลี่เขาเป็นนายน้อยของตระกูลเย่ ประกอบกับความจริงที่ว่าเธอรู้สึกเสมอว่าครอบครัวเย่ช่วยชีวิตเธอและจัดให้เธอเกษียณในแคนาดาในใจเธอรู้สึกว่าเธอเป็นคนรับใช้ของตระกูลเย่ ต่อหน้าผู้คนที่ไม่รู้ตัวตนของเย่เฉินเธอจะเรียกชื่อของเย่เฉินตามความประสงค์ของเธอแต่เมื่อไม่มีคนนอกเธอต้องการโทรหาเย่เฉินยังมาสเตอร์อย่างจริงใจ ดังนั้นเย่เฉินจึงไม่ได้ชี้ให้เห็นเรื่องนี้อีกต่อไปแต่พูดด้วยรอยยิ้มป้าหลี่หลักสูตรเดิมในฝั่งอเมริกาสิ้นสุดลงในวันนี้เราวางแผนที่จะกลับไปที่จินหลิงในวันพรุ่งนี้คุณและเสี่ยวฟีนอและคลอเดียก็เตรียมตัวสั้นๆมาที่นิวยอร์กในวันพรุ่งนี้เพื่อเข้าร่วมกับเรา เมื่อป้าหลี่ได้ยินเช่นนี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะพูดอย่างมีความสุขนายใหญ่หนุ่มในช่วงเวลานี้เสี่ยวฟีนอได้พูดกับฉันเกี่ยวกับการกลับไปที่จินหลิงและฉันก็คิดถึงบ้านสวัสดิการขนาดใหญ่ที่คุณพูดถึงแอร์ละมันก็เหมือนลูกศรมานานแล้ว เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มเยี่ยมมากฉันกลัวว่าคุณจะทนสภาพแวดล้อมของแคนาดาไม่ได้ ป้าหลี่พูดอย่างจริงจัง นายน้อยพูดตามตรงว่าเมื่อคนนี้แก่กว่าเขาไม่ดีเท่าบ้านทุกที่ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาสามารถเปล่งประกายให้กับเด็กๆเหล่านั้นได้หลังจากย้อนเวลากลับไปแล้วและฉันก็รอไม่ไหวแล้ว ก็ดีครับ เย่เฉินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและถามอีกครั้งว่า ป้าหลี่เสี่ยวฟินอและคลอเดียเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเร็วๆนี้ ป้าหลี่ตอบว่า ทั้งสองคนยังคงไปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกวันเพื่อทำงานและหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก็ดีขึ้นเหมือนน้องสาว เย่เฉินถามว่า เกี่ยวกับเรื่องขององค์การไปจินหลิงคลอเดียแสดงความไม่เต็มใจมาก่อนหรือเธอมีข้อกังวลใดๆหรือไม่ ป้าหลี่คิดอยู่พักหนึ่งและพูดว่า ตั้งแต่คุณจากไปความคิดของคลอเดียดูเหมือนจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้นและผู้คนก็ร่าเริงมากขึ้นและเธอยังคงตั้งตารอที่จะไปจินหลิงเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่แวนคูเวอร์สถานที่แห่งนี้มีความทรงจำที่ไม่ดีมากเกินไปสำหรับเธอบวกกับฤดูฝนในแวนคูเวอร์ยาวเกินไปค่อนข้างน่าเบื่อ ป้าหลี่พูดอีกครั้งว่า อย่างไรก็ตามสิ่งเดียวที่เธออาจไม่โล่งใจคือสุสานของพ่อแม่และน้องชายของเธอเสี่ยวฟินอสัญญากับเธอว่าทุกปีในช่วงวันหยุดฤดูร้อนในอนาคตเธอจะพาเธอกลับไปนมัสการพ่อแม่ของเธอและเธอไม่ต้องกังวล ดี เมื่อเย่เฉินได้ยินเช่นนี้เขาก็ผ่อนคลายหัวใจของเขาเล็กน้อย แม้ว่าเขาจะไม่ได้ติดต่อกับคลอเดียมากนัก แต่ประสบการณ์ของหญิงสาวคนนี้ทำให้เขาเห็นอกเห็นใจมากโดยเฉพาะครอบครัวที่เสียชีวิตด้วยน้ำมือของญาติและอายุ 18 ปีของเธอ แต่เธออดทนต่อความอัปยศอดสูและภาระและวางรอยแผลเป็นปลอมบนใบหน้าของเธอเพื่อแสดงให้ผู้คนเห็นจิตใจและความอดกลั้นแบบนี้เด็กหญิงอายุ 18 ปีธรรมดาเป็นไปไม่ได้ที่จะมี โชคดีที่เขาช่วยคลอเดียกำจัดศัตรูมิฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับผู้หญิงคนนี้ที่จะใช้ชีวิตตามปกติ คิดหากเธอไม่พบว่ากูโอเลกำลังวางแผนกับลี่เซี่ยวเฟินแล้วเตือนตัวเองเธออาจไม่สามารถช่วยลี่เซี่ยวเฟินได้นับประสาอะไรกับการช่วยเธอแก้แค้นให้สำเร็จ นอกเหนือจากการถอนหายใจในใจของเขาแล้วเย่เฉินยังยิ้มและพูดกับป้าหลี่ว่า ป้าหลี่หลังจากย้อนกลับไปคราวนี้ใบหน้าของบ้านและซูเปอร์มาร์เก็ตในแคนาดายังสามารถเก็บรักษาไว้ได้และถ้าคุณเหนื่อยจริงๆและต้องการเกษียณในอนาคตคุณสามารถกลับไปแคนาดาได้ นอกจากนี้ฉันได้จัดให้เฉินเจ๋อไคเตรียมวิลล่าที่ดีสำหรับคุณและเสี่ยวฟินอในจินหลิงและคลอเดียและวิลล่านี้จะถูกสงวนไว้สำหรับคุณที่จะเกษียณอายุในจินหลิงในอนาคตถ้าเสี่ยวฟินอและคลอเดียแต่งงานกันในอนาคตมันจะเป็นบ้านของแม่ของเด็กหญิงตัวเล็กๆสองคน ป้าหลี่รีบพูดว่าไม่นายน้อยคุณและครอบครัวเย่ได้ให้ความโปรดปรานแก่ฉันมากเกินไปแล้วฉันจะยังต้องการวิลล่าของคุณได้อย่างไรคุณเพียงแค่ต้องทิ้งห้องไว้ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เย่เฉินพูดอย่างจริงจังป้าหลี่วันนี้ไม่ใช่อดีตแล้วเย่เฉินในปัจจุบันไม่ใช่เย่เฉินที่ทำงาน3งานต่อวันอีกต่อไปและหาเงินค่าหนังสือและนมผงให้กับน้องชายและน้องสาวของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในอดีตฉันมีรายได้2 หรือ 3,000 หยวนต่อเดือนและฉันสามารถนำเงินทั้งหมดไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าได้แต่ตอนนี้ฉันสืบทอดตระกูลเย่และฉันมีอุตสาหกรรมของตัวเองวิลล่าถ้ามันถูกแปลงตามสัดส่วนมันไม่ดีเท่าเงินอาหารกลางวันกล่องเมื่อฉันทำงานคุณไม่ต้องหลบอีกต่อไป พูดอย่างนั้นเย่เฉินพูดอีกครั้งและป้าหลี่คุณดูแลฉันมาหลายปีแล้วและเป็นผู้มีพระคุณของฉันและตอนนี้คุณต้องกลับไปทำงานให้ฉันในจินหลิงถ้าฉันไม่ให้การตั้งถิ่นฐานที่เหมาะสมในจินหลิงคนอื่นๆก็จะบ่นเกี่ยวกับฉันด้วย ป้าหลี่ถอนหายใจและพูดอย่างจริงใจอาจารย์หนุ่มในความเป็นจริงเป็นเวลาหลายปีแล้วฉันเพิ่งทำงานของตัวเองและฉันไม่กล้าที่จะเป็นผู้มีพระคุณ เย่เฉินพูดอย่างแน่วแน่ป้าหลี่ในใจของฉันคุณเป็นผู้มีพระคุณเมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินไม่ต้องการเข้าไปพัวพันกับปัญหานี้มากเกินไปดังนั้นเขาจึงหันเหหัวข้อและพูดว่าโดยวิธีการที่ป้าหลี่คุณปล่อยให้เสี่ยวเฟินและคลอเดียเริ่มบรรจุทุกสิ่งที่คุณต้องการและต้องการนำมานั้นเพิ่งนำมาฉันจะจัดให้หงห้าบินไปแวนคูเวอร์พรุ่งนี้เช้าและปล่อยให้เขาพาคนไปรับคุณที่บ้านป้าหลี่รีบพูดว่านายน้อยอย่ากังวลไปมากเราสามคนสามารถไปสนามบินได้ด้วยตัวเองเย่เฉินยืนกรานป้าหลี่มัน ยากที่จะยุ่งพยายามกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้หงห้าจะจัดการได้ดีคุณไม่ต้องกังวลมาพบกันโดยตรงที่สนามบินนิวยอร์กในวันพรุ่งนี้คุณและเสี่ยวเฟินอยู่บนเครื่องบินของเราและเดินทางกลับไปที่จินหลิงเมื่อเครื่องบินลงจอดในนิวยอร์กเราจะขึ้นเครื่องบินเพื่อพบคุณและคุณไม่จำเป็นต้องลงจากเครื่องบินและหันหลังกลับในตอนนั้นเลยป้าหลี่ฟังน้ำเสียงหนักแน่นของเย่เฉินดังนั้นเธอจึงต้องเห็นด้วยและพูดด้วยความเคารพ ถ้าอย่างนั้นคุณจะจัดการให้นายน้อยที่แข็งกระด้างไม่ยากเลยเย่เฉินบึ้มเล็กน้อยและพูดว่าป้าหลี่แล้วเราจะพบคุณในวันพรุ่งนี้ครับ 5 โมงเย็นในตอนบ่าย เปลี่ยนเป็นชุดสูทเย่เฉินและเสี่ยวชูรันซึ่งสวมชุดราตรีสีขาวและชุดยาวมาที่สถาบันการออกแบบโรดไอแลนด์ด้วยกัน ในเวลานี้มันเป็นเวลาวันหยุดฤดูร้อนของนักศึกษาวิทยาลัยอเมริกันดังนั้นจึงไม่มีนักศึกษาหนุ่มสาวในมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ แต่มีคณาจารย์และเจ้าหน้าที่จำนวนมากที่ปิดตัวลงและแม้แต่นักข่าวสื่อและนักออกแบบที่มีชื่อเสียงในด้านการออกแบบ โรงเรียนการออกแบบโรดไอแลนด์ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับมาสเตอร์คลาสทุกปีดังนั้นหอประชุมของโรงเรียนจึงทุ่มเทให้กับพิธีสำเร็จการศึกษาของมาสเตอร์คลาส เมื่อเย่เฉินและเสี่ยวชูรันมาที่หอประชุมหอประชุมก็เต็มไปด้วยผู้คนแล้ว นักออกแบบหลายคนที่เข้าร่วมในชั้นเรียนปริญญาโทสำหรับพิธีสำเร็จการศึกษาในวันนี้เชิญญาติและเพื่อนๆของพวกเขาและแม้แต่เจ้านายที่ปรึกษาและพันธมิตรในด้านการออกแบบมาช่วย กล่าวกันว่าเป็นพิธีสำเร็จการศึกษาอันที่จริงมันเป็นร้านเสริมสวยที่ชนชั้นสูงของอุตสาหกรรมแสดงตัวตนของพวกเขาและผูกมิตรกับคนที่มีอำนาจในอุตสาหกรรม ในทางตรงกันข้ามเซี่ยวจุรันซึ่งมาพร้อมกับสามีของเธอเท่านั้นและไม่มีพื้นฐานในอุตสาหกรรมดูเหมือนจะอยู่นอกสถานที่เล็กน้อยที่นี่ เมื่อลงชื่อเข้าใช้เซี่ยวจุรันพบมุมที่ไม่เด่นบนกระดานลงชื่อเข้าใช้ขนาดใหญ่แล้วเขียนชื่อของเขา ทันทีที่เธอยื่นปากกาลงนามะให้กับพนักงานต้อนรับผู้หญิงที่มีใบหน้าตะวันออกวิ่งอยู่ข้างๆเธอและถัดจากลายเซ็นของเซี่ยวจุรันเธอเขียนลายเซ็นภาษาอังกฤษจำนวนมาก เอมิลี่แวง ดูเหมือนนะว่าเอมิลี่แวงน่าจะมีเชื้อสายจีน มันเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้เย่เฉินไม่มีความสุขเล็กน้อยคือเมื่อเอมิลี่คนนี้เซ็นชื่อเธอเซ็นชื่อของเธอมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษและตัวอักษรตัวสุดท้ายจีก็โยนส่วนโค้งที่เกินจริงและยังดึงชื่อที่เซี่ยวจุรันได้ลงนามะ เซี่ยวจุรันเห็นว่าลายเซ็นของเขาถูกกวาดโดยอีกฝ่ายตะลึงเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไรและเอมิลี่หวังในเวลานี้มองไปที่เซี่ยวจุรันด้วยใบหน้าที่ประหลาดใจและพูดด้วยรอยยิ้ม โอ้จุรันฉันไม่ได้เห็นคุณตอนนี้คุณมาเมื่อไหร่ เซี่ยวจุรันยิ้มและพูดอย่างสุภาพ ฉันเพิ่งมาถึง เอมิลี่พยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม ข่าวดีสำหรับคุณฉันได้กลายเป็นหุ้นส่วนอาวุโสของบริษัท AECOM Construction และเจ้านายของเราอยู่ที่นี่ในวันนี้ฉันจะแนะนำคุณในภายหลังคุณมีการสนทนาที่ดีกับเขาบางทีคุณอาจจะมีโอกาสเข้าร่วม AECOM อัญประกาศคู่ เซี่ยวจุรันยิ้มเล็กน้อยขอบคุณเอมิลี่แต่ฉันไม่ได้วางแผนที่จะหางานทำฉันต้องการกลับไปประเทศจีนหลังจากจบหลักสูตรของฉัน เอมิลี่พูดด้วยใบหน้าที่จริงจัง กลับไปบริหารบริษัทตกแต่งเล็กๆของคุณต่อไป ไม่เอาน่า คุณไม่ทะเยอทะยานเกินไป การเป็นนักออกแบบคือการเข้าร่วม บริษัทออกแบบที่ดีที่สุดในโลกกลายเป็นพันธมิตรอาวุโสแล้วชนะ บริษัทชั้นนำ 500 อันดับแรกของโลกและแม้แต่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและการออกแบบในงานเต็มรูปแบบของฟุตบอลโลกนี่คือความหมายของมาสเตอร์คลาสของเราเธอเห็นคน 2-3 คนเดินอยู่ไม่ไกลและพูดด้วยความประหลาดใจอย่างรวดเร็วเจ้านายของฉันอยู่ที่นี่ด้วยเดี๋ยวฉันจะแนะนำคุณให้รู้จักโอเคเย่เฉินยิ้มเบาๆ ขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป